สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีแนวทางหวยรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม หลังจากที่ คำนวณเลขลาวไว้สองงวดแล้วนะครับเข้าสองงวดติดงวดงวดงวดล่าสุดนะครับ เข้าเด่นหนึ่งนะฮะเกือบพลาดไปแต้มเดียวนะครับ อ่ะเรามาคำนวณเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับผม เป็นสูตรสามตัวตรงนะครับ อ่ะเรามาคำนวณหลักร้อยเลยนะครับ หนึ่ง ห้า สองครั้ง บวก เจ็ด สองครั้ง บวกห้าคงที่ อ่ะมาแยกหลักหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบ หนึ่ง สาม สามครั้ง เจ็ด หนึ่งครั้ง บวกหกคงที่ หลักหน่วยนะครับ เจ็ด สาม สองครั้ง ห้า สองครั้ง บวกสี่คงที่ เรามาบวกหลักร้อยพร้อมกันนะครับ หนึ่ง บวกห้าบวกห้า บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้า สามสิบ หลักสิบนะครับ หนึ่งบวก สามบวกสามบวกสาม บวกเจ็ดบวก หก ยี่สิบสาม หลักหน่วยนะครับบวกหลักหน่วย เจ็ดบวก สามบวก สาม เอาใหม่ครับเอาใหม่ เจ็ดบวกสามบวกสามบวก ห้าบวกห้าบวก สี่ ยี่สิบเจ็ด เราก็จะได้เอาเลขท้ายมานะครับเราก็จะได้เลข สามตัวบนนะครับสูตรเป็นสูตรสามตัวบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ ศูนย์ สาม เจ็ด โอ้สวยครับสวยสวย สรุปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สรุปแนวทางหวยรัฐบาลนะครับสูตรสามตัวตรงนะครับ จะได้ ศูนย์ สาม เจ็ด ตัดออกมาเป็นสองตัวบนล่างนะครับ กันบนล่างเลยนะครับเราจะกันบนล่างด้วยนะครับ ก็จะได้สาม เจ็ด เจ็ด สาม บนล่างด้วยนะครับกันได้ด้วยกันกันล่างด้วยนะครับ ตัดออกมาเป็นสองตัวเลย จะรวมให้อีกนะครับจะแถมพิเศษนะครับ รวมชุดสามตัวบนสองตัวล่างด้วยนะครับสามตัวบนผมมีอยู่ประมาณสามตัวนะครับที่ผมคำนวณแล้วนะครับ ก็จะมี แปด สาม สอง สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เลขล่างก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ สอง สี่ ศูนย์ แปด ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเลข ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ เป็นสูตร เป็นสูตรคำนวณสูตรสามตัวตรงนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขเป็นการบวกลบตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับ กดซับครับกดซับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ